เรื่อง บาปทรมาน ไพศาลแซ่เจียเล่า นทีลานโพ เรียบเรียง ย่านเยาวราช เป็นถิ่นที่อยู่ของคนจีนเกือบทั้งหมด ผมไพศาลแซ่เจีย ก็เป็นลูกคนจีน เกิดย่านเยาวราชนี่แหละครับ พ่อผมมีห้องแถวทำการค้าอยู่คูหาหนึ่ง อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตึก6ชั้น ตึก6ชั้นนี้เป็นตึกสูงที่สุดของย่านเยาวราชสมัยก่อน และดูเหมือนจะเป็นตึกที่สูงที่สุดแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร โรงหนังเท็กซัสก็อยู่ที่6ชั้น แต่เดี๋ยวนี้ทุบทิ้งไปหมดแล้ว กลายเป็นร้านสุกี้ใหญ่โต ชั้นบนเป็นที่จอดรถ มีอยู่อย่างเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยน คือเป็นแหล่งโลกีกลางเมืองหลวงอีกแหล่งหนึ่ง ซึ่งคงกระพันชาตรีมาทุกยุคทุกสมัย แม้แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีหญิงโสเภณีเดินพลุกพล่าน มีซ่องโสเภณีเปิดกันอย่างเปิดเผย หรือแอบแฝงในสภาพร้านตัดผมสุภาพบุรุษ ที่มีพนักงานตัดผมเป็นผู้หญิง ปัจจุบันสภาพของ6ชั้น เปลี่ยนแปลงไปจากที่คุณไพศาลบอกเล่าไว้เกือบทั้งหมด ผมมีการศึกษาน้อย จึงต้องหันมาค้าขายเล็กๆน้อยๆ ในย่านเยาวราช ต่อมาผมมาตั้งแผงขายเทป อยู่ที่ซอยเท็กซัส พอมีรายได้เลี้ยงตัวเองไม่เดือดร้อน ตั้งแต่1 ทุ่มยันเที่ยงคืน เมื่อมาค้าขายที่นี่ผมก็รู้จักกับเจ๊พา ซึ่งแกมีรถเข็นขายสินค้าพิเศษ อยู่ใกล้ๆกับแผงขายเทปของผม เจ๊พาอายุเกือบ40แล้ว แต่ยังแต่งตัวฟู่ฟ้าเหมือนสาววัยรุ่น แถมยังใส่เครื่องประดับแพรวๆ สายสร้อยทองแกใส่ถึง3เส้น เลททอง4บาท แหวนอีก6นิ้ว6วง แสดงว่าแกมีเงินไม่เบา เท่าที่พูดคุยกันตามประสาพ่อค้าแม่ค้า ผมทราบว่าเจ๊พา หย่าขาดกับสามีหลายปีแล้ว สาเหตุที่เลิกราหย่าร้างกัน เนื่องจากสามีเป็นคนเจ้าชู้ ไปหลงนักร้องคาเฟ่ และรับเลี้ยงดูนักร้องสาวเจ้าเสน่ห์เป็นเมียน้อย เจ๊พาจึงตามไปอาละวาด เลยทะเลาะกันขั้นแตกหัก ถึงกับแยกทางกันเดิน เจ๊พาเอาลูก2คน เป็นผู้หญิงทั้งคู่ มาเลี้ยงดูเอง โดยสามีของแกส่งเสียค่าเล่าเรียน และค่าใช้จ่ายทั้งหมด สินค้าที่เจ๊พานำมาขายทุกคืน เป็นสินค้าที่มีอยู่เจ้าเดียวตลอดซอยเท็กซัส คืองูเห่า กับเหล้ายาจีน แต่ไม่ใช่เหล้ายาจีนที่ดองงูเห่านะครับ หากเป็นงูเห่าที่เป็นมีชีวิตอยู่ และถ้ามันฉกใครเข้าแล้ว ไปฉีดเซรุ่มไม่ทัน ก็มีสิทธิ์ตายได้สบายๆ ลูกค้าที่มาอุดหนุนสินค้าของเจ๊พา เป็นคนจีนสูงอายุหรือมีวัยกลางคน และมีเงินพอสมควร พวกนี้มากินดีงูเห่าอย่างเดียว เห็นเขาว่าใครที่กินดีงูเห่า จะทำให้มีพลังทางเพศเพิ่มพูน หายปวดเมื่อย และเป็นยาอายุวัฒนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะจริงแท้แค่ไหน แต่ถ้าเป็นผมผมคงไม่กินแน่ และกินไม่ลงด้วย ไม่ใช่เพราะขยะแขยงหรือรังเกียจหรอกครับ หากเป็นเพราะเห็นเจ๊พา แกเอาดีงูเห่าออกจากตัวงูแล้ว ผมสงสารงูเห่า กลืนดีของมันไม่ลง วิธีเอาดีงูออกมาขาย เจ๊พาแกทำอย่างนี้ เมื่อลูกค้ามาขอซื้อดีงู เจ๊พาก็จะเปิดหีบหวายสูงประมาณศอกกว่า ในหีบหวาย มีงูเห่าเป็นๆอยู่ในนั้น10 กว่าตัว และมีขนาดต่างๆกัน งูเห่าแต่ละตัวไม่ค่อยมีแรง ดูอ่อนเพลียไม่ปราดเปรียวเช่นปกติ ทั้งนี้คงจะเป็นเพราะพวกมันต้องอัดกันอยู่ในหีบหวายแคบๆมานาน เจ๊พาถือคีมคีบเหล็กด้ามยาว แกใช้คีมคีบเคาะไปที่ตัวงูเห่า เมื่องูเห่าถูกคีมคีบกระทบตัว มันจะชูคอแผ่แม่เบี้ยตามสัญชาตญาณ เอาคีมเคาะตัวไหน ตัวนั้นก็จะชูคอขึ้นมาทันที เจ๊พาจะเรียกลูกค้ามาเลือกงู ว่าจะเอาตัวไหนโดยแกใช้วิธี เอาคีมเคาะตัวงูให้มันชูคอขึ้นมาโชว์ตัว เมื่อลูกค้าพอใจงูขนาดไหน เจ๊พาจะใช้คีมคีบตรงคอ ดึงงูเห่าตัวนั้นขึ้นมา แล้วแกใช้มือจับตรงคอ ใต้ขากรรไกรเอาไว้อย่างชำนาญ ก่อนจะรัดคอด้วยห่วงเชือก ซึ่งผูกโยงติดกับคานหลังคารถเข็น เครื่องมือในการผ่าท้องงู เอาดีงูออกมา มีมีดโกนคมกริบ กรรไกรเล็กๆ แช่อยู่ในแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อในแก้ว เจ๊พาใช้มือหนึ่งรวบหางงู ดึงลงมาจนตึง แล้วเอื้อมมืออีกข้างลูบตรงท้องงู กระทั่งนิ้วแตะตรงกับตำแหน่งดีของมัน คราวนี้เจ๊พาใช้มีดเล็กๆคมกริบ กรีดผ่าหน้าท้องงูแบะออก กระทั่งเห็นถุงดีเล็กๆ จากนั้นแกก็ใช้กรรไกรเล็ก ตัดถุงดีออกมาใส่ลงในถ้วยเคลือบเล็กๆ รินเหล้ายาจีนใส่ลงไปในถ้วย ใส่ดีงูเห่าให้ลูกค้ากิน แบบกระดกถ้วย ปรึกเดียวลงคอไปเลย ส่วนงูเห่าที่ถูกผ่าท้อง ถูกรัดคอห้อยแขวนอยู่ มันคงจะเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัส เพราะผมเห็นงูเห่าที่ถูกผ่าท้อง แล้วตัดดีออกไปทุกตัว จะม้วนลำตัวอันยาวเหยียดของมัน พันกันเป็นก้อน และบิดไปมาอย่างน่าเวทนา งูเห่าที่ถูกตัดดีออกไปขาย ให้ลูกค้ากลืนลงท้องไปแล้ว เจ๊พาจะปลดมันออกจากเชือกห่วงรัดคอ โยนลงไปในปี๊บสังกะสีแล้วปิดฝาเอาไว้ งูเห่าที่ถูกผ่าท้องตัดดี ไม่ตายง่ายๆเหมือนสัตว์อื่น มันยังสามารถมีชีวิตอยู่อีกนาน แต่ทุกท่านลองคิดดูเถิดว่า งูเห่าจะทุกข์ทรมานสักปานใด มันจะเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหน เพราะเหตุนี้ ผมจึงกลืนกินดีงูเห่าลงคอไม่ไหวจริงๆ ตลอดเวลาที่ผมอยู่ใกล้ชิดกับเจ๊พา ผมไม่เคยเห็นเจ๊พา แสดงความเวทนาสงสาร งูเห่าที่แกใช้มีดโกนคมกริบกรีดแหวะหน้าท้อง เพื่อตัดถุงดีออกมาขายแม้แต่น้อย ข้อนี้ผมเชื่อว่าเจ๊พา เคยชินกับการกรีดท้องงูมาเสียนักต่อนัก เป็นความเคยชินต่อบาป ซึ่งกระทำมาเป็นอาจินตั้งแต่เล็กๆ ทั้งนี้ก็เพราะเตี่ยของเจ๊พา เคยขายดีงูเห่ามาก่อน แล้วถ่ายทอดวิชาชีพนี้ให้กับเจ๊พา สำหรับตัวผมแม้จะเป็นลูกจีน 100% แต่ผมก็นับถือศาสนาพุทธ เตี่ยกับแม่ก็นับถือศาสนาพุทธ ท่านทั้งสองตักบาตรทุกเช้าไม่เคยขาด ท่านสอนให้ผมมีเมตตากรุณา อย่าคิดร้ายคดโกงผู้อื่น โดยเฉพาะเรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ท่านห้ามเด็ดขาด เพราะเป็นการทำบาปอย่างหนัก ซึ่งผมก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน และปฏิบัติตามที่ท่านตักเตือนแนะนำมาตั้งแต่เล็กๆ การถูกฝึกให้มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ดี ถูกฝึกให้เกิดความกลัวต่อบาป กลัวต่อการสร้างกรรมชั่ว อาทิเช่น ทำร้ายทารุณ และทำลายล้างผลาญชีวิตสัตว์ทุกชนิด ได้กลายเป็นความเคยชินของผมไปแล้ว และคงเช่นเดียวกันกับการทำบาป การโหดร้ายทารุณต่องูเห่า ซึ่งได้กระทำซ้ำซากอย่างต่อเนื่องมานาน ได้กลายเป็นความเคยชินของเจ๊พาไปแล้วเช่นกันก็ได้ ผมเคยถามเจ๊พา ทำนองทีเล่นทีจริงว่า ไม่กลัวบาปหรือที่แหวะท้องงูเห่า เอาดีของมัน ออกมาขายทุกวันวันละหลายตัว เจ๊พาหัวเราะ ก่อนตอบแบบกำปั้นทุบดินว่า บาปกรรมมีที่ไหนวะตี งูเห่ามันเกิดมามีดี ให้คนกินเป็นยาโป๊ เราก็ต้องเอาดีมันมากิน เอาดีมันมาขาย ถ้าบาปกรรมมีจริงๆ ก็ต้องไม่มีคนกินดีงูสิวะ แล้วเจ๊ก็ต้องไม่ได้กำไร วันละตั้งหลายร้อย อย่างทุกวันอย่างนี้หรอกน่า ลงว่าเจ๊พา แกคิดของแกอย่างนี้ รับรองได้เลยว่า ไม่มีใครบังอาจเปลี่ยนความคิดของแกได้แน่ๆ ท่านผู้อ่านอาจสงสัยว่า งูเห่าที่เจ๊พาผ่าท้อง ตัดเอาดีของมันออกมาขาย แล้วแกโยนมันไว้ในปี๊บสังกะสีนั้น จะเอาไปทิ้งหรืออย่างไร เจ๊พาแกไม่ทิ้งเงินหรอกครับ เพราะงูเห่าที่ทุรนทุราย ด้วยความเจ็บปวดเหล่านั้น แกจะเอาไปขายให้กับภัตตาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งจะนำเนื้องูเห่าไปปรุงเป็นอาหาร ขายให้กับผู้ที่นิยมกินอีกต่อหนึ่ง พวกที่ชอบกินเนื้องูเห่าเหล่านี้ มีความเชื่อว่า เนื้องูเห่ามีคุณสมบัติในการเพิ่มพละกำลัง และบำบัดรักษาโรคได้หลายอย่าง โดยเฉพาะโรคปวดเมื่อยเกี่ยวกับไขข้อ นอกจากคนจีนในเมืองไทย จะนิยมกินแล้ว นักทัศนาจรชาวเกาหลีและไต้หวัน ก็ชอบกินกันมาก ทั้งทั้งที่เนื้องูเห่า ซึ่งปรุงเป็นอาหารสำเร็จแล้ว มีราคาแพงมากทีเดียว ผมและเจ๊พา ต่างก็ทำมาหากินกันไปคนละทาง กระทั่งเวลาได้ผ่านไป อากูของผม ค้าขายอยู่ที่หาดใหญ่ มาหาเตี่ยผม ขอตัวผมไปช่วยแก ขายเครื่องเสียงที่หาดใหญ่ เพราะลูกชายของแกจะไปเรียนต่อต่างประเทศ ไม่มีใครช่วยดูแลร้านค้า โดยจะให้เงินเดือนและเปอร์เซ็นต์อีกต่างหาก เตี่ยผมจึงบอกให้ผมไปช่วยอากู ซึ่งผมก็ต้องทำตามคำสั่งของเตี่ย ผมจากกรุงเทพและอำลาย่านเยาวราชถิ่นเกิด ไปอยู่หาดใหญ่ได้6 เดือนเต็มๆ ก็ขออนุญาตอากู กลับมาเยี่ยมเตี่ยและแม่ 2-3 วัน กลับมาถึงกรุงเทพแล้ว มีเวลาว่าง ตอนกลางคืน ผมจึงข้ามไปที่ซอยเท็กซัส ถิ่นเก่าที่เคยทำมาหากิน เจอเพื่อนเพื่อนหน้าเก่า ที่ค้าขายอยู่แถวนั้น ครบทุกคน เว้นเจ๊พา เมื่อผมถามถึงเจ๊พา พอได้รับคำตอบ ว่าทำไมเจ๊พา ไม่ได้มาขายดีงูเห่ากับยาดอง ผมถึงกับใจหาย เพราะคำตอบนั้นคือ เจ๊พาตายแล้ว เจ๊หัวเป็นคนตอบ เจ๊หัวขายเต้าหวยติดกับเจ๊พา เล่าให้ผมฟังอย่างละเอียด เรื่องเจ๊พาเสียชีวิตดังนี้ หลังจากผมไปอยู่หาดใหญ่ได้ 2-3 เดือน เจ๊พาซึ่งมาขายยาดองกับดีงูเห่าทุกคืน บ่นให้เจ๊หัวฟังว่า แกถ่ายไม่ออก มา 4-5 วันแล้ว รู้สึกปวดท้องและอึดอัดในท้องอย่างมาก กินยาระบายยาถ่ายเข้าไป ก็ถ่ายออกนิดๆหน่อยๆ และยังรู้สึกแน่นท้องเหมือนเดิม เจ๊หัวแนะนำให้แกไปหาหมอ แกก็ไม่ยอมไป กระทั่งอีก2 วันต่อมา เจ๊พาเกิดปวดท้องอย่างมาก จึงได้ยอมไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง หลังจากหมอตรวจ และเอ็กซเรย์อย่างละเอียดแล้ว พบว่าเจ๊พาเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ ก้อนมะเร็งขยายใหญ่อุดลำไส้ ทำให้ขับถ่ายกากอาหารไม่ได้ กากอาหารจึงไปอุดตันลำไส้ เกิดอักเสบอย่างรุนแรง หมอจึงสั่งผ่าตัดด่วน ผ่าตัดลำไส้ และตัดก้อนเนื้อมะเร็งออกไปแล้ว เจ๊พานอนโรงพยาบาลได้เดือนกว่า หมอก็อนุญาตให้กลับไปพักผ่อนที่บ้าน และบอกกับญาติของเจ๊พาว่า เชื้อมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองทั่วตัวแล้ว โอกาสรักษาให้หายขาดไม่ได้ นอกจากหมอได้ช่วยฉีดยาและฉายแสง ชะลอชีวิตให้ยืนยาวไปอีกระยะหนึ่งเท่านั้น เจ๊พากลับมานอนอยู่ที่บ้านได้ไม่ถึงเดือน อาการของมะเร็งก็กำเริบอย่างรุนแรง แผลผ่าตัดที่หน้าท้องเกิดอักเสบ เจ๊พาได้รับความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานอย่างมาก แกเจ็บปวดในช่องท้อง ถึงกับร้องครวญครางเป็นระยะระยะ มีเลือดไหลออกจากทวารหนัก ญาติและลูกๆจะพาแกไปโรงพยาบาล แต่เจ๊พาไม่ยอมไป เพราะแกรู้ตัวแล้วว่าเป็นมะเร็งรักษาก็ตาย ไม่รักษาก็ตาย เจ๊พาเสียดายเงินที่เก็บออมเอาไว้ แกตั้งใจจะเอาเงินที่เหลือให้ลูก เป็นทุนการศึกษา และเป็นทุนค้าขายในอนาคต เจ๊หัวเล่าให้ฟังว่า เจ๊พาทุกข์ทรมานอย่างที่สุด แกเจ็บปวดในช่องท้อง จนร้องครวญครางลั่นบ้าน ในที่สุดญาติของแก บังคับให้แกไปโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลฉีดยา และให้ยาระงับปวดจำนวนหนึ่ง แล้วก็ให้พากลับบ้านได้ ทั้งนี้ก็เพราะหมอเห็นว่า ถึงอย่างไรก็ต้องตายแน่นอน จึงให้ญาติพากลับไปนอนรอความตายที่บ้าน ญาติก็ต้องหอบหิ้วเจ๊พากลับมาอยู่บ้าน เจ๊พาทุกข์ทรมาน อยู่ด้วยความเจ็บปวดอีก20 กว่าวัน จึงได้เสียชีวิต ช่วงสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิต เจ๊พาเจ็บปวดทรมานอย่างที่สุด แผลผ่าตัดเน่าเฟะ ส่งกลิ่นเหม็นคลักคลุ้ง และแกร้องครวญคราง อยากตายทั้งวันทั้งคืน ผมรับฟังเรื่องของเจ๊พา จากเจ๊หัวแล้ว ก็รู้สึกสลดสังเวชใจอย่างที่สุด พร้อมกันนั้นก็อดคิดไม่ได้ว่า นี่กระมัง ที่เป็นกรรมของเจ๊พา เจ๊พาใช้มีดโกนแหวะท้องงูเห่า แล้วใช้กรรไกรตัดดีงูเห่าออกมาขาย ขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่ โดยไม่คำนึงถึงความเจ็บปวดรวดร้าว ที่งูเห่าจะได้รับ ยิ่งไปกว่านั้น เจ๊พายังโยนงูเห่า ที่หน้าท้องแบะอ้าลงใส่ปี๊บ ปล่อยให้มันได้รับความทุกขเวทนาต่อไป อีกนานแสนนาน จนกว่ามันจะถูกฆ่า สภาพที่เจ๊พาได้รับความทรมาน ก่อนวาระสุดท้ายของชีวิต ผมเชื่อว่า นี่คือกรรมที่ตามมาถึงตัวเจ๊พา ท่านทั้งหลาย คิดอย่างที่ผมคิดหรือไม่ล่ะครับ